นางสาวปารีณา ไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่าน Facebook วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมว่า แฮชแท็ก จุรินทร์ลาออกเถอะ เมื่อประชาธิปัตย์ยังไม่สิ้นคนดี จึงไม่อยากใช้คำว่าพรรคประชาธิปัตย์ มันนิสัยแย่ มันเป็นที่ตัวบุคคลมากกว่า เพราะเมื่อวันที่ปารีณาถูกคำพิพากษาตลอดชีวิต ก็มีประชาธิปัตย์บางท่านเห็นใจ และมีบางท่านจุดประทัดเยาะเย้ย และในวันที่ปารีณาถูกพิพากษาไม่ให้ดำรงตำแหน่งตลอดชีวิต วันรุ่งขึ้นประชาธิปัตย์ประกาศพร้อมส่งคนลงสมัคร เพราะได้คะแนนอันดับที่สองเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คะแนน แถมประกาศว่าการส่งผู้สมัครถือว่าไม่ผิดมารยาท สุดท้ายพื้นที่เก่าพลังประชารัฐแต่ไปยกให้ประชาธิปัตย์ต้องกัดฟันสนับสนุน ทางที่หูยังมีเสียงประทัดคือช้ำ ช้ำแค่ไหนก็ทำ เพราะอยากให้เสียงที่จะกลับเข้าสภาเป็นเสียงที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ทั้งหมดคือและขาดไปเพียงหนึ่งเสียงก็ยังพอ เสียงเยอะพอแล้วในสภา เพราะเมื่อจุรินทร์มาปราศัยเสียดสีดูแคลนปารีณารู้ไหมว่า พวกพ้องปารีณาทวีมีอยู่ทั่วไป ส่วนคนนั้นไม่ใช่คนโพธาราม แต่ย้ายมาอยู่โพธาราม นางสาวปารีณาระบุต่อว่าปารีณาเองก็ไม่ได้สมัครอะไรตลอดชีวิต ดังนั้นไม่ต้องมาแสไม่ต้องมายุ่งกับปารีณานะจุรินทร์ แล้วให้รู้ไว้ด้วยว่าที่จุรินทร์ไปเดินตามอยู่ในโพธารามวันนั้น แต่ก่อนเขาจนและรู้หรือยังว่าเขาไปรวยอะไรมา ไปถามคนโพธารามยัง ลูกหลานโพธารามคือลูกค้าเขาใช่ไหม ไม่ใช่แค่นักการเมืองเดินตามนะ เจ้าหน้าที่ก็ยังตาม ช่างดูดีสมศักดิ์ศรีเหลือเกินถ้าเลือกได้ปารีณาไม่เลือกตัวแทนของประชาธิปัตย์ เพื่อบ้านเมืองสะอาดปราศจากม้าฝากประชาชนช่วยกันเขียนจดหมายไปหาพลเอกประยุทธ์ด้วยว่าประชาธิปัตย์คบยากให้ระวังด้วย และเมื่อใดที่ประชาธิปัตย์เปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ไม่ต้องเขียนจดหมายไปอีก เพราะปารีณาจะเขียนจดหมายไปบอกเองว่าคบไปเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนางสาวปารีณาก็โพสต์ Facebook ว่า แฮชแท็ก สมศักดิ์ศรีหรอ แฮชแท็ก ลาออกเถิดจุรินทร์ ราชบุรีเลือกส้ม เมื่อจุรินทร์บอกว่าขอขอบคุณล่วงหน้าและต่อไปทุกท่านจะได้ผู้แทนราษฎรที่สมศักดิ์ศรีนั้น เสียดสีปารีณาหรือเปล่า เสรีพิสุทธิ์ตอนนี้อยู่ราชบุรีทุกวัน เดินตลาดแทบทุกวัน ไปเยี่ยมทุกอบต.เทศบาลสอบถามความเดือดร้อนประชาชนชาวบ้านบอกว่าไม่เคยได้ยินหาเสียงเชิงโจมตีใคร ส่วนจุรินทร์ปีชาติเพิ่งจะโผล่มาหายหัวไปไหนมาหมูแพงจัง จึงขอเรียนว่าท่านช่างปราศัยดีและปากดีและท่านรู้ไหมว่าราชบุรีมีการทุจริตการเลือกตั้ง มีการจัดเลี้ยงกันอย่างต่อเนื่อง มีแจกตู้เย็นนาฬิกาและเงินสดในงานเลี้ยงด้วย ฝากด้วยว่าใครไปกินก็เลือกเบอร์ที่เลี้ยงไป ส่วนใครไม่ได้กินกาเบอร์อื่นไปเลยนะคะส่วนเรื่อง แฮชแท็ก สมศักดิ์ศรีนั้นฝากด้วยว่าเวลาชาวโพธารามสอบถามจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องผู้หญิงให้ตอบชัดๆและช่วยลาออกไป นางสาวปารีณาระบุต่อว่าวันนี้สังคมเห็นภาพจุรินทร์ตั้งรองหัวหน้าพรรคที่เคยถูกดำเนินคดีข้อหาละเมิดผู้หญิงที่อังกฤษและปัจจุบันถูกดำเนินคดีข้อหาอนาจารถูกกล่าวหาว่าข่มขืนแถมนำคนที่เคยพยายามยิงตบตีทำร้ายร่างกายเมียตนเองมาเป็นตัวแทนพรรคอย่างสมศักดิ์ศรีมีอีกนะยังมีธุรกิจสีเทาที่ชาวบ้านเขารู้กันทั้งเมืองเชื่อกูรูเอ๋นะว่าถ้าท่านรีบลาออกจากหัวหน้าพรรคตอนนี้พรรคของท่านจะดูดีขึ้นและถ้าท่านยังไม่สลดไม่สะท้านไม่อายกับสิ่งที่ควรอายทนต่อหรือไปต่อนั่งกอดเก้าอี้หัวหน้าพรรคไม่รับผิดชอบพรรคท่านได้รับผลกระทบแน่เพราะคนเลือกพรรคพรรคเลือกคนและวันนี้พรรคเลือกคนจำนวนมากที่สมศักดิ์ศรีทั้งนั้นเลยภูมิใจแทนจุรินทร์
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ